การเงิน 5 นาทีครับ เราเคยคุยเกี่ยวกับดัชนีของตลาดหุ้นสหรัฐกันแล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันถึงดัชนีตลาดหุ้นจีนกันบ้าง มีกี่ตัว มีกี่แบบ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนอื่นผมขออธิบายถึงเกี่ยวกับเรื่องตลาดหุ้นจีนก่อน ตลาดหุ้นจีนเนี่ยตัวประเทศจีนเนี่ยมันมีหลักๆ 3 ตลาดด้วยกัน เซี่ยงไฮ้ เซินเจิ้น แล้วก็ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้เนี่ยจะเป็นจีนแผ่นดินใหญ่ มีพวกหุ้น A share หุ้นขนาดใหญ่ที่ตั้งมานานแล้ว มีเซินเจิ้น ที่เป็นพวกธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็ก เป็น tech โดยส่วนมากที่เติบโตสูง ส่วนปักกิ่งเนี่ยสีจิ้นผิงเขาผลักดันตัวนี้ แล้วก็เป็นพวกหุ้นขนาดกลางขนาดเล็ก ซึ่งก็จะเป็นพวกกลุ่ม tech ที่โตสูงเช่นเดียวกัน แล้วนอกจากตลาดหุ้นตรงนี้เนี่ย มันก็จะมีเกี่ยวกับพวกประเภทของหุ้นด้วย มีอะไรบ้าง มี A share A share เนี่ย ก็คือหุ้นที่อยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ อยู่ในตลาดเซี่ยงไฮ้กับเซินเจิ้นนะครับ สำเนียงหลุดไปละ แล้วก็ B share นะครับ เมื่อกี้ A share เนี่ยอยู่ในเซี่ยงไฮ้กับเซินเจิ้นใช่ไหมแต่ A share เนี่ยเป็นสกุลเงินหยวน ส่วน B share เนี่ยเป็นสกุลเงินต่างประเทศ เช่น US ดอลลาร์เซี่ยงไฮ้กับตัวฮ่องกงดอลลาร์นะครับที่อยู่ในเซินเจิ้นเดี๋ยวลองไปดูกันเพิ่มได้ แต่ว่าส่วนใหญ่เราไม่ค่อยพูดถึงกันมาก แต่ H share กับ A share เนี่ยเราพูดกันเยอะ H share คืออะไร H share เนี่ย มาจากตัวของฝั่งตลาดหุ้นฮ่องกง HKEX เนี่ยฮ่องกง Stock Exchange จะอยู่ในส่วนนี้ แล้วก็มี Red Chip Red Chip เป็นบริษัทจดทะเบียนที่อยู่ในพวกรัฐวิสาหกิจของจีน หุ้นที่แบบเป็นธุรกิจจีนแผ่นดินใหญ่ แต่ว่าจดทะเบียน ในจีน แต่ว่าเทรดในตลาดหุ้นฮ่องกงอะไรแบบนี้ แล้วก็มี P-Chip ด้วยนะครับ เป็นหุ้นที่รัฐบาลมาถือนะ ก็จดทะเบียนตลาดฮ่องกงเช่นเดียวกัน มี ADR หลายคนก็อาจจะคนที่เทรดหุ้นอเมริกาจะเจอได้ยินกันเยอะ ADR American Depository Receipt นะครับ เหมือน DR บ้านเรานี่แหละ ก็เป็นหุ้นจีนเหมือนกันแต่ว่าไปจดทะเบียนในอเมริกาเช่น บาบา เทนเซ็นและอีกหลาย ๆ ตัว เมื่อกี้เราคุยถึงตลาดหุ้นกับตัวภาพของ หุ้นแต่ละประเภทละ เราไปดูดัชนีกันดีกว่า ถ้าพูดถึงตัวดัชนีเนี่ยมีอะไรบ้างที่อาจจะได้ถึง 10 ดัชนีนะ เมื่อกี้เราเห็นละ ถ้าเกิดเป็นเซี่ยงไฮ้ก็จะมี SSE เซี่ยงไฮ้ Composite Index นะครับ มีหุ้นประมาณ 2,000 ตัว มีทั้ง A share B share ตัวที่2 เซินเจิ้น Composite Index นะครับ SZSE ตัวนี้มีหุ้นประมาณ 500 ตัว ตลาดนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกทุกตัวเร็วๆทั้งหลาย กลุ่มที่ 3 CSI 300 อันนี้ผมว่าคนที่ลงในกองจีน A share จะได้ยินกันเยอะ CSI 300 เนี่ยก็เป็นหุ้น 300 ตัวที่อยู่ในทั้งตลาดเซี่ยงไฮ้แล้วก็เซินเจิ้นทั้งคู่เลยเนาะ แต่ว่าเป็นหุ้นแบบขนาดใหญ่มาก มีแบบสภาพคล่องสูงอะไรแบบนี้ ก็พวกกองทุนบ้านเราก็ลงกัน ฮั่งเส็ง ฮั่งเส็งก็คือฝั่งฮ่องกง ฝั่งฮ่องกงเนี่ยก็จะมีหุ้นประมาณ 80 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นหุ้นใหญ่ๆเหมือนกัน เป็นพวก listed ใน ที่จีนเนี่ยแหละ เป็น listed ในฮ่องกง เมื่อก่อนก็ตลาดหุ้นฮ่องกงก็จะแบบมีต่างชาติมาซื้อขายเยอะ เพราะได้รับการยอมรับมาตรฐานบัญชีด้วย ในฝั่งของฮั่งเส็งเนี่ยจะมีอีกอันนึงก็ชื่อ HSCI ก็คือฮั่งเส็ง Composite Enterprise Index นะครับ ก็ต้องบอกว่าก็คือดัชนีคล้ายๆกันอะคล้ายๆตัวฮั่งเส็งนี่แหละ แต่ว่าเป็นตัวหุ้นที่มาจากจีนที่มา listed ในฮ่องกง จริงๆ correlation กับฮั่งเส็งใกล้ๆกันเลย ซึ่งไอเนี้ยคือตัว H share HSCI ตัวต่อไปนะครับ FTSE China A50 Index A50 ก็ได้อัน FTSE ก็คือเป็นเหมือนกับคล้ายๆ MSCI เนาะก็เป็นคนที่มา rank อะไรอย่างนี้ เหมือนคัดเลือกหุ้นที่เข้าเกณฑ์ A50 ก็จำง่ายๆนะพอเห็น A ก็เข้าใจว่าเป็น A share 50 ก็คือหุ้น 50 ตัวที่มาจาก A share ซึ่ง A share ก็มาจากตลาดเซี่ยงไฮ้และเซินเจิ้นนะครับ แล้วก็มีนอกจากเหนือจากนี้ก็จะมีอย่าง ไม่แน่ใจอ่านว่า Chinex หรือ Chinex เนาะ CHI แล้วก็ Next ที่แปลว่าถัดไปอ่ะ อันนี้เป็นหุ้น 100 ตัว ที่มาจากเซินเจิ้น ก็จะเน้นพวกการเติบโตเลยเยอะๆเลยนะ คิดซะว่าเป็น NASDAQ ในเวอร์ชันจีนละกัน ตัว Chinex Chinex แล้วแต่คนเรียกผมอ่านว่า Chinex อะแล้วก็ SSE 50 นะครับ SSE ก็เซี่ยงไฮ้ Stock Exchange 50 ก็คือหุ้น 50 ตัวฝั่ง SSE คือดัชนีจีนอ่ะมันมีเยอะมากเลยทุกคน แล้วก็ส่วนใหญ่ที่เราคุยกันในตลาดเนี่ยมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่าง เซี่ยงไฮ้ Composite Index อะไรแบบนี้ A share หรือว่า CSI 300 หรือว่าฮั่งเส็งเนาะแต่ว่าที่พูดมาเนี่ยอาจจะมี คุ้นบ้างไม่คุ้นบ้าง แต่ถือว่ามาขยายความให้ฟัง แล้วก็นอกจากนี้ยังมีอย่างเซี่ยงไฮ้ B share อันนี้มีหุ้น 50 ตัวที่เป็น B share แล้วก็ 2 ดัชนีสุดท้ายที่ผมคิดว่าหลายคนน่าจะ อาจจะเพิ่งเคยได้ยินก็จะมีอย่าง NASDAQ Golden Dragon China Index โอ้โห NASDAQ แปลว่าอะไร แปลว่าเฮ้ย อะไรมังกรทอง NASDAQ คืออะไร คือหุ้นจีนนี่แหละที่ไป listed ในสหรัฐที่เป็นพวก ADR ที่เมื่อกี้พูดถึงนะครับ มีหุ้นอยู่ประมาณ 65 ตัว แต่ว่าอาจจะมีปรับเพิ่มแล้วแต่วันที่เรามาฟังอีกทีเนาะ ก็จะเป็นพวกหุ้น tech หุ้นกลุ่ม consumer discretionary communication service มีหุ้นอะไรบ้างล่ะ เมื่อกี้พูดแล้ว Alibaba Tencent มีไปตู Tencent ไม่มีนะ มี JD.com มีผินตัวตัวอะไรแบบนี้ ก็แน่นอนว่า เข้ามาเทรดใน ตลาดของ NASDAQ หรือว่า New York Stock Exchange อันนี้ก็จะคือจะเป็นหุ้นจีนที่อยู่ในอเมริกาจะชื่อ NASDAQ Golden Dragon China และสุดท้ายก็คือตลาดที่ชื่อว่า Star Market ก็จะเป็นดัชนีพวก Star 50 นะครับ อันเนี้ยเป็นหุ้น tech หุ้น Innovation ระดับหนึ่งเลยเป็นหุ้นทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี Innovation สุดๆ นะครับ มันก็มีกองทุนจีนในไทยที่ไปลิงก์กับตรงนี้ด้วย ซึ่งอันนี้จะอยู่ในตลาด Star Market ซึ่งอยู่ในตลาดเซี่ยงไฮ้นี่แหละ เอาเป็นว่าในแต่ละดัชนีเนี่ยเราก็ดูเพื่อการลงทุนที่แตกต่างกัน บางครั้งเราอาจจะดูการลงทุนในฮ่องกงหรือว่าดูการลงทุนในจีน แต่ว่ามันก็มีเรื่องของเศรษฐกิจหรือหลายอย่างที่มันโยงกันด้วย แล้วก็นอกเหนือจากนี้จะมี MSCI China นะครับ MSCI China ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งเมื่อกี้คล้ายๆ FTSE ไง MSCI ก็มาแรงคัดเลือก MSCI China ก็จะมีหุ้นในฝั่งของ H share เนี่ยประมาณรู้สึก 60-70 นี่แหละที่เหลือก็จะเป็น 30% ก็จะเป็นของ A share ประมาณนี้นะครับเพราะงั้นทั้งหมดนี้ก็คือพวกดัชนีตลาดหุ้นจีนมีตลาดอะไรบ้างมีหุ้นกลุ่มไหนประเภทไหนนะครับถ้าเกิดว่าใครฟังไม่ทันยังไงกลับมาย้อนดูกันได้กลับมาย้อนฟังกันได้ขอบคุณที่ติดตามการเงิน5นาทีครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ